มีนกชนิดหนึ่งนะฉลาดมากแต่ไม่ได้ฉลาดเฉยๆนะฉลาดแกมโกงด้วยบางคนออยนึกถึงกานะแต่ไม่ใช่นะที่กำลังพูดนี่หมายถึงนกกาเหาเนะนกกาเห่าเนี่ยเวลามันวางไข่เนี่ย มันวางเซนนี่มันไม่อยอมฟักไข่เองนะซึ่งก็หมายความว่าเวลาไข่เนี่ยนะนกเนี่ยฟักเป็นตัวเนี่ยมันก็ไม่ต้องเลี้ยงนะเพราะว่ามันจะหลอกให้นกตัวอื่นเนี่ยฟักไข่แทนแล้วก็ เลี้ยงลูกของมันให้ด้วยเลี้ยงไม่พอนะช่วยปกปักรักษาลูกของมันให้ปลอดภัยก็เรียกว่าสามารถแพร่พันธุ์ได้โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องออกแรงอะไรเลยที่ว่ามันฉลาดก็เพราะว่ามันจะเลือกจังหวะเวลานะที่ นกตัวอื่นเนี่ยซึ่งกำลังฟักไข่อยู่เนี่ยเผลอไม่อยู่อาจจะออกไปหากินมันก็แวบเข้ามาเลยแล้วก็วางไข่แล้วไข่ที่วางนะก็จะมีขนาดมีสีมีลวดลายนี่เหมือนกับไข่ของเดิมนะ ที่วางอยู่นะนกที่เป็นเจ้าของรังเนี่ยนะกลับมาเนี่ยก็จะแยกแยะไม่ออกเลยนะว่ามีไข่ของนกกาว,วาวเนี่ยปะาปบบนอยู่ด้วยมันก็นึกว่านกมันก็นึกว่าไข่ของนกกาว,วาวเนี่ยเป็นของมัน แล้วมันก็ฟักจนเป็นตัวพอลูกนกเนี่ยออกมานี่นะลูกนกนี่มันก็มีนิสัยเหมือนแม่เลยนะแม่ตัวจริงนะมันก็จะหาทางกำจัดไข่ฟองอื่นๆเพราะปกตินี่มันจะฟักเป็นตัวได้เร็วกว่า มันก็จะกําจัดไนะข่ฟองอื่นๆอาจจะผลักออกไปให้ตกจากลังนะจนเหลือมันตัวเดียวนั่นก็แปลว่าไม่มีคู่แข่งแม่นกเนี่ยนะซึ่งนึกว่ากาวาวเนี่ยเป็นลูกของมันเนี่ยก็จะเลี้ยงดู อย่างเต็มที่เลยนะเพราะว่าเหลือลูกแค่ตัวเดียวหาอาหารมาให้จนลูกนกกาไวยนี่ลูกนกกาว่านี่โตนะบางทีโตกว่าแม่ของมันอีกนะหรือว่าโตกว่าแม่เลี้ยงนะแม่เลี้ยงนี่ก็นึกว่ากาว่านี่เป็นลูกของมันก็เลี้ยงเต็มที่เลย จนบางทีเนี่ยลูกนกเนี่ยนะตัวโตวกว่าแม่นี่สเท่าสาเท่านะก็ยังอุตส่าห์ไปหาไส้เดือนมาเลี้ยงมาใส่ปากดยอดใส่ปากลูกมันมีคลิปวิดีโอนะที่มีนกตัวเล็กๆเ,เนี่ยนะเอาอาหารมาเลี้ยงนกตัวใหญ่ๆแล้วบางคนก็บอกว่าเนี่ย ลูกเนี่ยนะกำลังตอบแทนแม่นะลูกนี่กรตันอยู่มากเลยนะกำลังตอบแทนแม่หาอาหารมาเลี้ยงแม่จริงตรงข้ามนะไอ้ตัวใหญ่เนี่ยคือลูกนะไอ้ตัวเล็กเนี่ยคือแม่นะแต่ว่าคนละพันกันนะมันไม่ใช่ว่าลูกเลี้ยงแม่นะแม่เลี้ยงลูกนะโดยคิดว่าเป็นลูกของตัวเองจริงๆแต่ไม่ใช่นะ เป็นลูกของนกตัวอื่นซึ่งมันเข้าใจผิดว่าเป็นลูกของมันก็เลยเลี้ยงใหญ่เลยนะคนไปเข้าใจผิดว่าเนี่ยลูกกำลังเลี้ยงแม่นะไม่ใช่นะแม่กำลังเลี้ยงลูกของใครก็ไม่รู้นะแต่ก็ดีนะอย่างน้อยก็มีความเมตตา อันนี้ก็จึงเรียกว่าเนี่ยกาวาวนี่มันเป็นนกที่ฉลาดแล้วก็ฉลาดแกมโกงมากคนเราดูก็ได้บทเรียนแบบนี้หลายแง่นะแต่ในแง่หนึ่งที่คนไม่ค่อยมองคือว่าบางทีสิ่งที่อยู่ในใจเราเนี่ยก็คือความคิดเนี่ย อาจจะเกิดจากการที่มีอะไรบางอย่างเนี่ยมาหย่อนลงไปในหัวของเราก็ได้สิ่งนั้นคืออะไรสิ่งนั้นคือกิเลสเนะกิเลสเนี่ยหรือว่ามาเนี่ยบางทีมันก็มาหย่อนมาวางความคิดใส่หัวของเราแล้วเราก็ไปหลงเข้าใจผิดว่าเนี่ยคือความคิดของเราความคิดของเรานะ และความคิดที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นความคิดที่ดีดนะอาจจะเป็นความโลภนะอาจจะเป็นความโกรธนะอาจจะเป็นความมุ่งร้ายเนะี่ยที่ทางพระเรียกว่าการมวิตกนะวิหิงสายวิตกพยาบาทวิตกเนี่ยไอย้พวกนี้เป็นอกุศลท,ทั้งนั้นเลยน,นะในเวลาที่เราเผลอเนี่ยนะ กิเลสมก็จะมาวางหรือมาหย่อนความคิดลงไปในหัวของเราเหมือนกับนกกาวาวเนี่ยมาวางไข่เวลาเจ้าของรังนี่เผลอนีหรือไม่อยู่ในยามที่เราขาดสติสติไม่อยู่กับจิตใจหรือว่าใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยกิเลมก็มาวางไข่นะ ความคิดในหัวของเรามันไม่ใช่แค่ความอยากได้อย่างเดียวนะไม่ได้แค่ความโกรธอยากทำร้ายอยากต่อว่าด่าทอเขาเท่านั้นมันจะมีความเพียงอื่นก็ได้นะเช่นเวลาเราจะทำความดีเช่นทำสมาธิเจริญสติออกกำลังกายมันก็จะมีความคิด ขึ้นมาว่าโอ้ยเอาไปทําวันหลังดีกว่าหรือว่าบางทีทําประเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอาจจะมีความคิดบางอย่างที่ถูกใส่ในหัวของเราว่าเนี่ยกูเก่งกูแน่แล้วก็ไม่ใช่แค่ยกตอนอย่างเดียวนะข่มท่านดูถูกคนอื่นไม่วาาที่เราเนี่ยมันถูกยันในในหัวของเรา ด้วยอำนาจของกินเลสและเราก็ไปคิดว่าเนี่ยคือความคิดของเราความคิดของเราก็อุตสาหเลี้ยงดูทนุถนอมฟูมฟักความคิดเหล่านี้พาอไปลองเชื่อมเป็นความคิดของเราความคิดของเราแล้วก็ปล่อยให้มันชักนําเรานะไปในทางที่ผิดที่พลาดแต่บางทีมันก็มีความคิดอื่นที่ดีกว่านะหรือว่าที่เป็นกุศลกว่าเนี่ยขึ้นมา เช่นเวลาเราอยากจะอยากได้โน่นได้นี่อยากจะไปซื้อโน่นซื้อนี่ทั้งที่มีเยอะอยู่แล้วมันก็จะมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาว่าเนี่ยเรามีมากพอแล้วของนี้ไม่จําเป็นแต่ว่าก็จะถูกนะความคิดที่กิเลสมาหย่อนเอาไว้ในหัวเนี่ยมันกำจัด เหมือนกับว่าเช่นเดียวกันเวลาเรามีความโกรธเรามีความมุ่งร้ายอยากจะตอบโต้ก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาว่าเนี่ยให้อาภัยก็ไปเธอเราไปทำอย่างนั้นนี่เราก็เดือดร้อนเองแต่ความคิดแบบนี้มันก็จะถูกเจ้าตัวโกรธเนี่ยมันขับไล่สายส่งหรือว่าผลักออกไปจากหัวของเรา มันจะมีข้ออ้างมากมายนะบอกว่าเฮ้ต้องสั่งสอนมันให้อาภัยมันไม่ได้เราต้องสั่งสอนมันนะต้องทำให้มันเจ็ดหรือเข็ดลาบนะความคิดที่ดีๆเนี่ยที่เป็นกุศลเนี่ยก็ถูกตีตกไปนะก็เหมือนกับไอ้ลูกนกเกาวหวาเนี่ยนะมันก็พยายามที่จะกำจัดไข่ฟองอื่น เพราะว่าเป็นคู่แข่งของมันนะพยายามผลักออกไปจากให้ตกจากหลังบางที่ลูกนงไม่ได้ทำนะตัวตัวแม่เนี่ยนะทำเองเลยนะพอมาวางไข่เสร็จหรือก่อนจะวางไข่ของตัวเองเนี่ยนกกาวาเนี่ยมันก็จะผลักไข่ของนกเจ้าของหลังลงไปจากหลังตกแตก จนเหลือแต่ไข่ของมันและนกเจ้าของหลังก็เลยคิดว่าเนี่ยนี่ลูกของฉันไข่ของฉันไข่ของฉันแล้วเราก็ต้องระวังนะบางทีกิเลสหรือมาเนี่ยมันมาหย่อนความคิดลงมาในหัวของเราเนี่ยแล้วเราก็ไปสำคัญผิดว่าเป็นของเราของเราความคิดของเราความคิดของเรา เราก็เลยปกปักรักษามันหัว,วงแหงท็นทนนุถนอมใครมาขัดขวางนะก็ไม่ได้ต้องราววีกันหรือมีความคิดอื่นที่มันมันมาทักท้วงนะในความคิดเดิมนะที่กิเลสมาหย่อนเอาไว้มันก็จัดการเลยนะจัดการความคิดที่ด,ดีเหล่านั้นให้มันหายไป อันนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่รู้ทันนะเราเผลอนั้นต้องระวังนะไอ้สิ่งที่ในหัวเราเนี่ยที่เราไปสาคัญเพื่อเป็นความคิดของเราความคิดของเรามันจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นความคิดที่กิเลสหรือมาเนี่ยหย่อนเอาไว้ในหัวของเรานะี่พวกก็คือเราถูกมันหลอกนะแล้วก็หลงเชื่อมันแล้วก็ไปไปมาก็เสียผู้เสียคนเพราะมันนะ แคะนี้เนี่ยอย่าไปเอา,เอานก,กเกาว์มาสอนใจเรานะว่าเนี่ยเราต้องอต้องระวังด้วยเพราะว่ามันก็มีอะไรบางอย่างที่มันมีพฤติกรรมเหมือนนกเกาวที่ทำกับจิตใจของเราเอาเตรียมรับพริพีิตัง้งปฏิตังต้งตุมหังคอยตาพรที่ท้านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วพิบาเมวาสมีชิชาตูดองสาเร็จโดยชาพราน สาเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนณรโสยธาเหมือนอาจารั์ในวันเพน่นมณีโชติระโสยตาเหมือนแก้มณีอันสว่างสวายควรยินดีสาพีตีโอพิวชันตุผ่านจันรไรทั้งปวงจงบำราดไยสาพโรโควินาสตุ โรคทางปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตารายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภาวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสิลสันิจาวุทาปจายโนจตารุธรรมวาทานติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุภาภาละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหวกรามีปกติอ่อนนอนต่อผู้ใหญ่เป็นนิสอาวะตุสาพมมงลังอาสาพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสาพระเทวตาพระราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสภาพ,พุทธานุภาเวนา ด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้าสาภาธรรมานุภาเวนา้วยอนุภาแหาง่งพระธรรมสาภาสังฆานุภาเวนา้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์สาธาโสธิภาวันตุเตขพอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุ่เมื่อเทม